สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูทอล์คดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลพร้อมแล้วเจอกันทุกบ่ายสองโมงอังคารพุธพฤหัสเจอกันแน่นอนนะคะกับรายการร้อยหกกูรูทอล์คนะคะวันนี้มาพบกับสุดยอดกูรูด้านกฎหมายค่ะท่านอัยการณรงค์
ครับ
ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวต่อไปตำแหน่งจะสั้นขึ้นใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> เราเราเรายินดีนะฮะกับการให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายกับพี่น้องประชาชนนะฮะพี่ณรงค์วันนี้นะฮะประเด็นที่น่าจะให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้นะเป็นข่าวพี่ณรงค์
ครับ
ลูกผู้มีอิทธิพล
ครับ
อ่าลูกผู้มีอิทธิพลบังคับคนให้สูบกัญชาใช้ปืนจี้แล้วข่มขืนนะฮะ
ครับ
คือเรื่องนี้ทางกองบัญชาการตำรวจสืบกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ
นะฮะท่านก็ได้รับแจ้งนะฮะโดยมีทนายความเข้ามาเขาพาน้องผู้หญิงคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อน้องกล้วยแล้วกันนะอายุสิบห้าปีเนี่ยไปพบกับพนักงานสอบสวนบอกว่าถูกวัยรุ่นนะแล้วเป็นวัยรุ่นลูกผู้มีอิทธิพลด้วยวัยรุ่นชายลูกผู้มีอิทธิพลเนี่ยบังคับให้สูบกัญชาใส่กุญแจมือพี่ณรงค์ใช้ปืนจี้ข่มขืนอย่างป่าเถื่อนนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งในกรณีนี้ก็ร้องขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเพราะว่าในส่วนของคู่กรณีเนี่ยนะฮะมีมาข่มขู่มีมาคุกคามมีมาเยาะเย้ยถากถางผู้เสียหายด้วย
ครับ ใช่
กรณีเช่นนี้นี่โอ้โหผิดกฎหมายขนาดไหนยังไงครับพี่ณรงค์ฮะ
ผิดหนักเลยครับ เพราะเด็กน้องเนี่ยอายุไม่เกิน
อืม
สิบห้า ปี
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้เป็นข่าวแล้วอุกฉกรรจ์ แล้วก็มีการบุกมาที่บ้านเขาในกล้องวงจรปิดนะ
อือฮึ
ถ้าเราดูวิดีโอในวันที่มันมีข่าวจริง
ค่ะ เกิดเหตุอืมอืม
นะครับเราดูแล้วปรากฏว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปทำที่บ้านเนี่ยจนกระทั่งพ่อมารู้ทีหลังนะเนาะ
ค่ะ
ก็เห็นเข้ามาใน ใน ใน ในกระบวนการแล้วตอนนี้นะครับ
อือฮึอือฮึ
ผิดอะไรนะครับ คุณไปพรากเด็กเขามา
ค่ะอืม
อายุไม่เกินสิบห้า ปี ก็ไปฐานพรากมาแล้วมาทำอะไร
ค่ะ
มากักขังหน่วงเหนี่ยวกระทำอนาจาร
ไม่ให้เขาสูบกัญชาอีกพี่อืม
ข่มขืนด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าพรากผู้เยาว์มาเพื่อการอนาจาร
อะฮะ
อันนี้ผิดหนักอยู่แล้วนะครับ โทษเป็นสิบ
ค่ะ
สิบปีอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
อีกอันนึงต่อมาที่หนักกว่านั้นก็คือชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ค่ะ
เนี่ยคือพาพวกมาแล้วก็ทำชำเราเขานี่จำคุก ห้าถึงยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรับตั้งแต่แสนถึงสี่แสนบาทนะครับ แล้วก็ไม่ว่าเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ โทษเท่ากันเลยนะครับอ่า
ค่ะ
โทษเท่ากันนะครับ
อืม
หน่วงเหนี่ยวกักขังก็สามปี
ค่ะ
นะครับ อันนี้มากักขังหน่วงเหนี่ยวไม่รู้กี่วันนะครับ แล้วก็ข่มขู่ข่มขู่เขาโดยให้สูบกัญชาโดยมีอาวุธปืน เขาเรียกว่าข่มขืนใจผู้อื่น
ไม่ได้ผิดที่กัญชาใช่ไหมผิดที่พฤติกรรม
ให้ ใช่ครับผิดที่พฤติกรรม สูบ สูบ เนี่ยเขาไม่สูบก็ไปบังคับเอาปืนจ่อหัวเขา ปกติบังคับเขาไม่สูบก็ตบนะ ไม่สูบก็เตะนะ อันนี้ก็เป็นการข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการหรือไม่กระทำการใด
อันนี้ไม่ว่าจะสูบกัญชาสูบบุหรี่หรือกินเหล้าก็ตามแต่ถ้าถ้าเป็นพฤติกรรมการข่มขู่เช่นนี้
ครับ ถูกต้องครับ
ก็เข้าข้อหานี้
เขาเรียกว่าขู่เข็นให้ผู้อื่นตกใจ ขู่เข็น
อา
นะครับ ข่มขืนใจผู้อื่น โทษที ข่มขืนใจผู้อื่นก็คือว่าให้ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งให้
อืม
ใช้กำลังประทุษร้ายหรือก่อให้เกิดไปน่าจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายชีวิตแล้วก็ให้เขายอมทำตามที่เราบอกก็เรียกว่าข่มขืนใจผู้อื่น
ค่ะ
ปรากฏว่ามีอาวุธด้วยถ้าข่มขืนใจปกติก็สามปีนะครับแต่ปรากฏว่าถ้ากระทำโดยมีอาวุธหรือร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
ค่ะ อือฮึ
โทษจะเป็นห้าปีขึ้นมาทันที
อันนี้มากกว่า
อันนี้ใช้อาวุธปืนครับ
อา
อ่าใช้อาวุธปืนไงใช้อาวุธปืนหรือห้าคนขึ้นไปเคสนี้น้องก็บอกว่าใช้อาวุธปืนก็จะเป็นการข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธปืน
ใช่ ใช่ ค่ะ อือฮึ
นะครับ เกินสามก็อันนี้ก็โทษหนักนอกจากสามปีก็เป็นห้าปีแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวใส่กุญแจมืออย่างเงี้ยเวลาเวลาเราสืบพยานอย่างเงี้ยศาลจะลงโทษตามพฤติการและความร้ายแรงที่คุณอนุมาบอกไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติกักขังหน่วงเหนี่ยวเนี่ยแกอยู่ในห้องนี้ไม่ต้องออกไปใส่กุญแจถึงเวลาเอาข้าวน้ำมาให้กินอย่างนี้ศาลจะลงหกเดือนก็ได้
อือฮึ อ
ใช่ไหมครับแต่พอ๋ใส่กุญแจมือมันมันทำเหมือนเหมือนไม่ใช่คนอะนะครับเริ่มมันเริ่มเป็นสัตว์แล้วศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เริ่มล่ามเริ่มอะไรแล้วศาลก็จะลงโทษหนักตามพฤติการ
อ เริ่มเริ่มอา
เห็นไหมครับที่คุณบอกว่าเมื่อกี้ลงมีสามปีให้ลงเท่าไหร่อาจจะเป็นสองปีอาจจะเป็นสามปีเต็มแล้วค่อยลดถ้ามีลดนะหรือถ้าไม่ลดก็ลงไม่ลดเลย
อือฮึ ค่ะ พี่ พี่ณรงค์คะ แล้วถ้าเกิดกรณีคู่กรณีก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันล่ะต่างไหม?
ครับ ถ้ากรณีผู้กระทำเป็นเด็กนะ
ค่ะ ใช่ๆ
ก็ใช้กฎหมายเด็ก กฎหมายเด็กก็ซอฟต์ลงหน่อยก็คือืไปจับกุมคุมขังเด็กก็ต้องขออนุญาตศาลหรือขอหมายจับจากศาล
อ ม ค่ะๆ
นะครับ
ๆ ๆ
แล้วก็ถ้าเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนี่ยุ่งเลย เพราะว่าเด็กไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยไม่ต้องรับโทษถ้าจะต้องดำรงโทษก็ต้องใช้วิธีการสำหรับเด็กไง
ก็ไปสถานพินิจ
อ่าสถานพินิจ
ไม่ได้ไปเรือนจำ
ใช่ครับแล้วก็จะลงโทษไหมถ้าลงโทษก็อ่าอ่ามีวิธีการเรียกพ่อแม่เด็กมาทำทันบนเรียกพ่อแม่เด็กมาใช้วิธีเด็กไปเลย
อ๋อ แต่ถ้าถ้าเด็กเขาทำอะไรที่รุนแรงขนาดนี้
นะครับ ครับ
ยังทำทัณฑ์บนอยู่เหรอคะ?
เหมือนกันครับเพราะว่าในเด็กปัจจุบันกฎหมายทุกเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไม่ต้องรับโทษมั้ง
แต่พ่อแม่ล่ะ?
พ่อแม่ไอ้นั้นพ่อแม่นี่เป็นเรื่องทางแพ่งพ่อแม่มันไม่ได้ทำอาญาอยู่แล้ว
ยังไงพ่อแม่ก็ไม่โดนเข้าคุกแต่พ่อแม่ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เด็กคนนี้
ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ครับนะครับนั่นคือความเสียหายอันนี้ก็ความเสียหายทางแพ่งด้วย
อ๋อ แล้วเด็กจะมีประวัติไหมคะ
นะครับ
หมายถึงเด็กผู้ชายที่กระทำอะค่ะ
ครับในในกฎหมายเด็กเนี่ยห้ามไม่ให้นำโทษที่มีกระทำความผิดอายุไม่เกินสิบแปดปีนี้มาเป็นเหตุเพิ่มโทษบวกโทษ นะครับ
แล้วเด็กจะเสียประวัติไหม มันจะมีมัน
มีประวัติจากการต้องคดีมีนะครับแต่ว่าประวัติที่ว่าเคยต้องโทษจำคุกไหมก็ไม่เป็นโทษจำคุก
เพราะอยู่ในสถานพินิจ
ถูกต้องหรือในสถานฝึกอบรมนะครับ
เออปุ๊กมีคำถามนิดหนึ่งนะคุณผู้ฟังที่เคารพ อาจจะเคยได้ยินคำว่าสถานพินิจ แต่ตอนหลังเขามีคำพูดหนึ่งนะ เขาบอกสถานฝึกอบรม
ถูกต้องครับ
คนก็เลยสงสัยว่า อ้าว สถานพินิจกับ เอ่อ สถานฝึกอบรมต่างกันยังไงคะ?
ต่างกันครับสถานพินิจก็คือแดนแรกรับนะครับหน่วยแรกรับที่มีการจับกุมเด็กหรือว่าถูกขังโดยตามหมายขังของศาลเนี่ยนะครับที่ไม่มีประกันเนี่ยก็ต้องส่งไปสถานพินิจเพื่อควบคุมไว้ระหว่างคดี นะครับเมื่อมีอัยการฟ้องต่อศาลเรียบร้อยศาลพิพากษาแล้วล่ะว่าเด็กคนนี้จะต้องไปสมัยก่อนก็เรียกดัดสันดานเนี่ยนะคือแก้พฤติกรรมหรือเยียวยาฟื้นฟูนะครับแต่กฎหมายห้ามไม่ให้จำคุกเด็ก นะครับก็เลยต้องส่งไปฝึกอบรมที่สถานฝึกอบรมเขาเรียกว่าศูนย์ฝึกอบรม
อือฮึ
อ่าที่เรียกมันมันเราได้คุกเด็กคุกเด็กนั่นแหละนะครับศูนย์ฝึกอบรมนะครับก็ไปขังเอาไว้นะครับในศูนย์ฝึกอบรมต่างๆบ้านอะไรนะบ้านเมตตาบ้านกรุณาอะไรพวกนี้เออเนี่ยครับถ้าต่างจังหวัดก็เป็นศูนย์ฝึกอบรม
มีมี อ่า แล้วเวลาที่น้องๆเขาอยู่ในสถานพินิจหรือว่าศูนย์ฝึกอบรมเนี่ย คือถ้าอยู่ในเรือนจำจะมีลดโทษ
ถูกต้องครับ
ถ้าอยู่ในสถานฝึกอบรมหรือสถานพินิจมีลดโทษเหมือนผู้ใหญ่ไหมอ๋อ
ก็มีเหมือนกันก็มีเหมือนกันก็มีเหมือนกันแล้วก็มีงานทำมีกิจกรรมนะครับแล้วก็มีฝึกอาชีพ นะครับเพราะเขาอยู่ได้จนถึงยี่สิบสี่นะ
อือฮึ
คุมขังไว้จนถึงยี่สิบสี่ปีอะนะครับถ้า
แล้วทำไมไม่ย้ายไปเรือนจำล่ะคะถ้าถึงยี่สิบสี่ทำไม
ก็ต้องเขาเป็นเด็กเขาทำผิดตอนเป็นเด็กนะครับ
อ๋อจะไม่เข้าเรือนจำเลย
ถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่า
จะไม่เข้าเรือนจำเลย
ต่อให้อ่ามันกฎหมายเด็กมันคุ้มครองอยู่ว่าเขาทำขณะเป็นเด็ก
เขาก็เลยต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ว่าคดีจะเป็นคดีอุกฉกรรจ์คดี น่ากลัวก็ก็ยังอยู่ในสถานฝึกอบรมอยู่ดี
ครับ ถูกต้องครับ
เอาวัยเป็นตัวกำหนดไม่ได้เอา
ถูกต้องครับ
ไม่ได้เอาคดี
ถูกต้องครับ
เป็นตัวกำหนด
ครับเพราะห้ามไม่ให้พิพากษาจำคุกเด็กอยู่แล้วในกฎหมายต่างประเทศเขาก็สิทธิเด็กเขาห้ามจำคุกเด็ก
ให้โอกาสเด็ก
เพราะฉะนั้นส่งไปศูนย์ฝึกอบรมเขาเรียกศูนย์ฝึกอบรม
อืม เข้าใจคือเป็นความมีเมตตากรุณาของของคนในสังคมที่เห็นว่าเด็กยังมีชีวิตอีกยืนยาว
ครับ เป็นหลักสากลด้วยฮะเพราะปฏิญญาสากลว่าด้วยเด็กสิทธิเด็กนะครับ
อืม ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ คราวนี้อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าอย่างกรณีกัญชานี่ถามพี่ณรงค์เป็นความรู้นะฮะอันนี้เลยเลือกตั้งไปแล้วไม่มีผลอะไรมากนะฮะเราไม่ได้โจมตีใครนะฮะแต่ว่ากัญชาตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเข้าข่ายการบังคับให้สูบแล้วตัวการสูบเนี่ยเห็นชัดเจนว่าไม่ใช่ทางการแพทย์นี่ผิดกฎหมายไหมพี่
ครับ ครับ ครับผม ครับ เอ่อไม่ใช่ทางการแพทย์กัญชานี่เสพได้แต่ว่าไม่เขาไม่ได้ผิดกฎหมายเขาเสพได้
ชัวร์ไม่ใช่แน่นอน อันนี้ไม่ใช่ทางการแพทย์นะคะอันนี้น้องผู้หญิงไม่ได้ป่วยอะไรสักอย่างนะ
ใช่ครับกัญชากัญชามันอยู่บ้านเสพเพื่อสันทนาการเสพอยู่บ้านเนี่ยเสพได้ครับ แต่ว่าเขาห้ามในพรบสมุนไพรนะครับที่ออกมาเนี่ยห้ามจำหน่ายให้เด็กอายุยี่สิบปีห้ามสูบเพื่อสันทนาการแบบตั้งเป็นวงอาเฮียปาร์ตี้ห้ามจำหน่ายให้กับห้ามขายกับหญิงมีครรภ์หรือไง
ฮะ เฮฮาปาร์ตี้ อืมอืมอืม
มันมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ
อ้าวถ้าอย่างนี้เราก็ไปสืบย้อนได้เลยนะว่า
ครับ
น้องที่ก่อเหตุเนี่ยไปเอากัญชามาจากไหน คนที่ขายกัญชาให้เด็กกัญชาขายให้เด็กได้ไหมเนี่ย
ขายได้ขายขายเด็กอายุยี่สิบปีไม่ได้
เออเนี่ยเด็กคนนี้ไม่ถึงยี่สิบปีถ้าใครขาย
อ่านะครับ น้องที่สูบอายุไม่ถึงยี่สิบแต่คนซื้อเราไม่รู้ว่าตัวเท่าไหร่ไง
อืมอืมใช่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 
คนทำผิดตอนนี้เราไม่มีข้อมูลที่เป็นลูกผู้มีอิทธิพลแต่ผมดูในรูปนะผมดูในวิดีโอเนี่ยน่าจะไล่เลี่ยกันแหละ
เด็กมันอาจจะไม่ได้ไปซื้อเอง
ในนู้นนะครับในวิดีโอที่ตำรวจเขาสืบจับนะครับที่เขามามาขู่แม่ที่บ้านเนาะ
อืม อืม
นะครับเพราะรู้สึกว่าพอไปแจ้งตำรวจแล้วหลุดไม่ได้ไปตามเขาที่บ้านอีก
ไปข่มเนี่ยแล้วแล้วกรณีที่ข่มขู่คุกคามเยาะเย้ยถากถางนี่เป็นคดีอีกเพิ่มไหม
มาข่มขู่ ใช่ ครับถ้าถ้าคุกคามก็จะเป็นความผิดแล้วอุทโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่น
คะ ที่เรียก ที่เรียกว่าคุกคามนี่หมายถึงดูจากการโทรไปก่อกวนหรือว่าดูอ๋อ
ใช่ มาที่บ้านก็เหมือนกันมารบกวนมาก่อความรำคาญ
ขับรถวนเฉยๆได้ไหมไม่พูดแต่ขับรถผ่าน
ถูกต้อง ใช่
ให้กลัวคุณผู้ฟัง
ถ้าขับรถผ่านนี่เขาเรียกว่าขู่เข็นให้ผู้อื่นตกใจกลัว
อืม
ละอุโทษเหมือนกัน
ขับรถผ่านหน้าบ้านบีบแตรแป๊นอา
อ่านะครับถ้าคุกคามนี่คืออย่าไปแจ้งนะอย่างนี้นะให้ทำอย่างนี้โทรศัพท์มาข่มขู่ตลอดก็เรียกคุกคาม
ส่งคลิปส่งคลิปหนังที่มีการกระทืบกันโหด ๆ มาให้ดู
อ่าก็ได้ก็คุกคามเหมือนกัน
อะไรเงี้ย
นะครับเหมือนแฟนกันนะครับเหมือนแฟนกันแล้วโทรคุกคามนะเป็นไงตัวเองฉันรู้ว่าเธออยู่ไหนฉันตามเธออยู่นะอันนี้เขาเรียกส่งข้อความมาคุกคามตลอด
อืม
นะครับเขาเรียกว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญ นะครับมันอยู่ในมาตราเดียวกับจอดรถขวางหน้าบ้านนั่นแหละนะครับเออจอดรถขวางหน้าบ้านก็ก่อความเดือดร้อนรำคาญผู้อื่นเหมือนกัน
อืม
คุกคามไงนะครับ
พี่ พี่ณรงค์คะ เวลาที่ผู้ต้องหาคนหนึ่งเจอ เจอข้อหาเยอะ ๆ เนี่ย เขารับโทษตามข้อหาไหนก่อนคะ เขาเรียงจากหนักสุดไหม
ครับ
หรือว่าเบาสุดยังไงคะพี่?
ต้องดูการกระทำครับคุณมาว่าในการกระทำของเขานั้นเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทหรือเปล่า
ทีเดียวแต่ผิดหลายข้อเนี่ยอย่างอย่างน้องคนเนี้ยทำทีเดียว
อ่าผิดหลายกรรม
โอ้โฮ แต่ผิดหลายข้อ อะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้น่าจะมีต่างกรรมต่างวาระอยู่ในนี้ด้วย
ด้วย อา
อ่าแต่ถ้ากรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนะครับอ่าอย่างเช่น
ๆ ให้เขา ส บังคับเขาสูบกัญชาด้วย
อ่านะครับแล้วก็
ทำร้ายเขาด้วย ข่มขืนเขาด้วย
อันนี้จะต่างกรรมต่างวาระแล้ว
แต่มันอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน อยู่ใน
แต่มันแยกมันแยกการกระทำกันได้ไงอย่างเงี้ยเออใช่ไหมครับ
วันเดียวกันอยู่ในที่เดียวกัน อ๋อ
อ่าขับรถประมาทหวาดเสียว แล้วก็ชนคนตายดีกว่าอ่ามันเห็นชัด
อือฮึ
ขับรถประมาท
อาขับทีเดียว
หวาดเสียวนะครับยกล้อไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นพรบจราจรทางบกอันนี้ปรับไม่เกินกี่พันมีกี่หมื่นบาทแค่นั้นเอง
อือฮึ
ในขณะเดียวกันขับรถประมาทไปชนคนตายด้วยในขณะที่ทำไปชนคนตายขับรถประมาทชนคนตายโทษหนักกว่า เพราะฉะนั้นในความผิดอื่นเนี่ยนะครับนะครับถ้าศาลมองว่ากรรมใหญ่เนี่ยผิดแล้วนะครับให้ลงโทษกรรมใหญ่
เอาไว้ทีหลัง อ๋
อ่านะครับแต่ถ้าต่างกรรมต่างวาระเนี่ยให้เลียงกระทงลงโทษ
อ อือฮึ ๆ
อ่าเมื่อกี้คุณบอกว่าชักชวนไปล่อลวงเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีก็พรากผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารอันนี้พ่อแม่เป็นผู้เสียหายเพราะพรากผู้เยาว์
ค่ะ
เห็นไหมครับกรรมหนึ่งอันนี้แยกไม่ได้ไอ้กรรมเนี่ยหลอกลวงเด็กไปเนี่ยจะนัดเจอกันยังไงก็แล้วแต่แต่เจตนาของผู้ชายคนนี้นะครับที่ต้องการที่จะให้เด็กไปเนี่ยก็เพื่ออะไรครับเพื่อพรากเขาไปจากมารดา
แสดงว่าผู้เสียหาย อ่า ถ้าเป็นคดีแรกนี้คือพ่อแม่เขา
ใช่
เด็กไม่ใช่ผู้เสียหาย
ถูกต้องกรรมที่หนึ่งเนี่ยจำเลยได้บังอาจพรากเด็กหญิงนี้อายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากนายกองนางขอซึ่งเป็นบิดามารดาผู้ปกครองอันนี้แม่เป็นผู้เสียหาย
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเมื่อพรากไปแล้วเป็นไงครับจำเลยได้บังอาจหน่วงเหนี่ยวกักขังโดยเอากุญแจมือมาใส่
อือฮึ ค่ะ
ต่อมาเป็นไงครับจำเลยได้บังอาจกระทำชำเรา เห็นไหมครับอายุไม่เกินสิบห้าปีเห็นไหมครับโดยเด็กไม่ยินยอม
อืม ค่ะ อา
มันจะเรียงกระทงเลยเพราะฉะนั้นเวลาอัยการจะขอก็บอกจะเป็นความผิดตามมาตรานี้มาตรานี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดขอให้ศาลเรียงกระทงลงโทษ กรรมที่หนึ่งกรรมที่สองกรรมที่สามอะไรไปเงี้ยครับ
ค่ะ โอ้โฮ
เห็นไหมครับมันอยู่ที่การบรรยายฟ้องและการสืบพยาน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราฟ้องไปแล้วเราต้องสืบให้ได้ว่ามันแยกการกระทำมาแล้วอย่างไร
ถาม พี่ณรงค์คะ ถ้าเกิดพ่อแม่มีลูก แล้วลูกกระทำผิดแล้ว ผิดซ้ำผิดอีก
ครับ
พ่อแม่จะได้รับผลอย่างไรคะ?
พ่อแม่นี่ในด้านของการความผิดอาญาตามประมวลกฎหมายตามพรบคุ้มครองเด็กอะนะครับถ้ารู้เห็นเป็นใจหรือในกรณีที่ไม่ปกครองดูแลลูกปล่อยปละละเลยนะครับให้ลูกกระทำความผิดเนี่ย
ปล่อย อา ผิดแล้วผิดอีก
อาจจะถูกแจ้งข้อหาได้ ขับรถซิ่งนะตำรวจมาทำทันบนรู้อยู่แล้วว่ารถเนี่ยเป็นรถของตัวเองแล้วบอกว่าซื้อมาขับใช้งานแต่ทุกวันลูกก็ไปโรงเรียนทุกวันแล้วลูกก็ไปแต่งท่อเอาไปแต่งซิ่งและตัวเองบอกว่ารถนี่ฉันใช้ฉันใช้อย่างนี้มีสิทธินะ นะครับที่จะแจ้งว่าปล่อยปละละเลยให้เด็กกระทำความผิด ครับ
หรือลูกไปขโมย ขโมยของร้านสะดวกซื้ออ่ะผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะไปขโมยของที่นู่นอีก
ครับ ครับ
ที่นู่นที่นี่ไปงัดแงะตู้ ตุ๊กตาเขาอะไรเงี้ย คือพ่อแม่ผิดไหมฮะถ้าลูกกระทำ
ในด้านอาญายังไม่ถึงขนาดนั้น ในด้านอาญายังไม่ต้อง
ต่อให้ลูกกระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช่ นะครับ
หลายๆรอบอื
ใช่ครับในด้านอาญายังไม่ถึงกับลงโทษแม่นะครับ
ม พ่อแม่ก็เป็นแพ่งไปไปตามชดใช้เงิน
แพ่งไปแพ่งไปใช่ครับนะครับต้องรับผิดชอบในขณะที่ผู้เยาว์นะครับกระทำละเมิดต่อบุคคลอื่น นะบิดามารดาต้องรับผิดชอบค่าสินไหมทดแทนเป็นเรื่องละเมิดไป
อือฮึ
นะครับ
ถ้าผู้เยาว์กับผู้เยาว์ก่อเหตุกันพ่อแม่
ครับ
ก็ต้องรับผิดชอบ
ค่าสินไหมทดแทนนะ
ค่ะค่ะเออ
ครับผมค่าสินไหมทดแทนนะครับ
นี่คือที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มีบ่อยไหมครับพี่คดีเด็กๆแล้ว
โอ้โห คือเดี๋ยวนี้เรื่องเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่แตะต้องยาก อย่างเมื่อวานเคสง่ายๆเลยที่โรงพักเห็นไหมครับพอไปจับเด็กอายุไม่เกินสิบห้านี่ยุ่งเลย
อืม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 ใช่ใช่
มันเป็นข้อกฎหมายเลย นะครับห้ามไม่ให้จับเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีหรือห้ามไม่ให้จับเด็กหรือผู้เยาว์นะครับเด็กหรือผู้เยาว์นี่จับต่างกันมันต้องใช้อำนาจศาลหรือหมายจับของศาลหรือคำสั่งศาลให้จับ พอไม่มีปั๊บเนี่ยโอ้ยไหม บางคนก็บอกว่าทำไมปล่อยให้เด็กทำอย่างนั้นเด็กทำอย่างนี้มันจับไม่ได้คุณนนท์มาเพราะกฎหมายไปคุ้มครองเขาไว้ไง
แล้วอะไรที่จะจัดระเบียบเด็กได้คะ
ผมว่าในคือตอนนี้มันต้อง balance กันระหว่างกฎหมายกับสิทธิ มนุษยชน <laughs> นั่นเป็นเรื่องใหญ่เลยคุณอรมาถามเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับระหว่าง
สิทธิเด็ก
สิทธิเด็ก สตรีแล้วก็สิทธิมนุษยชนแล้วก็กฎหมายที่จะบังคับใช้เมื่อเราอยากได้เป็นประเทศศิวิไลนะครับเราโอ้เราหรูหรานะถามเทียบทัดเทียมยุโรปหรืออเมริกาแต่ว่าเมื่อเป็นอย่างนี้เขาใช้กฎหมายแบบนี้เพราะเรารับเข้ามาปริญญาสากลว่าด้วยสิทธิเด็ก
อืม
ว่าด้วยการกำจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลทุกรูปแบบปริญญาสากลการกำจัดต่อการไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรีทุกรูปแบบเรารับมาเราก็ต้องออกกฎหมายรองรับพอเราไม่ทำปุ๊บเราก็ถูกตำหนิจากรายงานประเทศ
งั้นเราต้องรีบพัฒนาเด็กๆของเราให้ทันกับไอ้ที่เราไปรับอนุสัญญาเข้ามานะ
<laughs> ถูกต้องครับโอ้คุณ คุณพูดถูกครับเพราะมันต้องไปเริ่มต้นจากการที่แต่เกิดจากบ้านที่ครอบครัว
แม่
นะครับ
ก็เห็นท่านอัยการณรงค์พูดถูกไปเยอะเราก็เลยพูดถูกตามบ้าง
ครับเพราะเพราะว่ามาโทษคนอื่นไม่ได้ว่า
<laughs> เธอ
เออนะครับเหมือนอย่างที่เราเห็นนะครับที่เด็กไปกระทำความผิด เราก็อยากรู้เหมือนกันนะพ่อแม่เขาอยู่ที่ไหน
อืม
นะครับทำไมปล่อยให้ลูกมาทำอย่างนี้กับหน่วยงานกับราชการหรือกับสถานที่ต่างๆนะครับหรือกับบุคคลก็เหมือนกัน
ค่ะ ใช่
ต่อหน้ารัฐมนตรีต่อหน้ามันมันไม่ใช่ไงบางครั้ง
ฉะนั้นพ่อแม่ต้องดูแลลูกๆให้ดีนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายเต็มที่เลยนะต้องขอบคุณกูรูของเรานะฮะท่านอัยการณรงค์ศรีระสันต์นะคะแล้วก็วันนี้ท่านอัยการณรงค์ศรีระสันต์แล้วก็ปุ๊ก
นะครับ ครับ
ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ